โอเค <coughs> คาจา เดี๋ยวเจอกับเบเนเดตตา <coughs> ผมอยากได้ฮีโร่ที่แบบว่า ทำไมมันกระตุกวะ โหเกินร้อน ผมอยากได้ฮีโร่ที่แบบว่าเนี่ย จับคือไม่มีทางหลุดแน่นอนครับ คืออันติจับแล้วก็ไม่มีทางหลุดอยากได้ฮีโร่แบบนั้นแหละ คาจานี่แหละ เดี๋ยวเราจับเบเนเดตตา โอเค เราไปเลนบนไปช่วยเลสลี่ดีกว่า สองตัวเลนบน ทำไมมันกระตุกวะ โห โทรศัพท์ร้อน กระตุกพวกกระตุกเลย ใจเย็นนะใจเย็น มันน่าจะอยู่ในป่า อยู่ในป่าแน่เลยโอ้ยกระตุก โอ้โห ตายตายตายแน่ตายแน่โอ้โห โอ้โห โอ้โห เบียทิกเจ็บมากเลย โอ้อยู่นี่นี่ ตายเรียบร้อยครับเลสลี่ เลสลี่ต้นเกมสู้ไม่ได้เหรอเบทิกต้นเกมมันโหดมากเลยนะ ไม่ไหวไม่ไหว เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอให้เลสลี่เกิด ติดเจอแน่ โอ้โห ทำไมมันเจ็บวะ ช่วยเลสลี่ตลอดเลย มาโซนให้เพื่อนนะครับ โซนให้เลสลี่ เพราะว่าเลสลี่อยู่ตัวคนเดียวไม่ได้ ของเขามีสองตัว มันแอบอยู่ในป่า ถอยกันดีกว่า ไม่เอา ใจเย็นนะ รอให้อันติมา เรายังไม่เวลสีเลย โอ้โห ภาพกระตุก อ๋อ เป็นไร เป็นไร กลับบ้านเหรอ รอให้เวลสี่ก่อน เดี๋ยวเจอกันแน่ ผมยังไม่ได้เวลสี่เลย สวยครับ สวย เลนล่าง โอเค สวย ล่างเสร็จแล้วน่าจะเล่นดี โอเค เวลสี่แล้ว เพื่อนเราเอาเต่าอยู่ โซนให้เพื่อนดีกว่า เดี๋ยวต้องมีตัวมาแน่นอนครับ มันต้องมีแน่นอน เบเนต้าน่าจะมา มาแล้วเห็นไหม ภาษาครับ ดึงภาษาเดี๋ยวตัวบาง โอ้โห โอ้ ทำไมภาพมันกระตุกอ่ะ ภาษาน่าจะได้นะภาษา เรียบร้อย สวย สวย มาดิ มาดิ โอ้ยโดน stun สวย มาดิ มาดิ สวย <laughs> กระตุกทันไหมวะ น่าจะทัน ไม่ทันแล้ว ไม่เอาดีกว่า damage เราไม่มี ชู skill 2ของชูเนี่ยไม่สามารถหลบ ulti ของคาจาได้นะ แล้วก็ มาดิ หนึ่งมามันต้อง combo อย่างงี้ flicker แล้วก็ ulti พอไม่เอา <laughs> ไม่ไหวไม่ไหว skill 2ชู skill 2เบเนเดตต้าไม่สามารถหลุด ออกจาก ulti ของคาจาได้ เนี่ยผมจะเอาคาจาเพราะไอ้นี่แหละ คือจับแล้วหนีไม่ได้อะ ถ้าล้างก็ไม่ได้ เนี่ยคาจาข้อดีของมัน แต่ว่า ulti มันสั้นมากเลยนะ <laughs> สั้นมากเลยเฮ้ยมีตัวมา ชิบหายแล้วไม่มี skill หนี โอ้ตาย โอเค มีปัญหาเลนบน ทันไหมวะ สวย เบเนต้านี่แหละ จะไปไหนน่ะ เป็นไรวะ โอ้ย ping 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 โอ้โหไม่ใช่แค่กระตุก ping ด้วย เน็ตกากด้วย โอ้โห ไม่ไปเลย โอ้ลาเซลอตโดน stun นะ ได้ไหมสวย มาดิ มาดิ มาดิโอ้ตายลาเซลอต โอ้โห <laughs> ไม่มี damage นะถ้าคาจาสาย damage จับ ราฟาเอล่า จับครั้งเดียวตาย แต่ครับผมเอาสายแทงเข้ามาไง มันไม่มี damage ได้2ตัวเลยนะเมื่อกี้ เบียทิกก็ได้ ราฟาเอล่าก็ได้ แต่ไม่มี damage นะ เก็บ เมื่อกี้ ราฟาเอล่าใช้ฉลางไม่ได้นะ เขาใช้ฉลางหลังจากที่ ulti ของคาจาหมดแล้ว <laughs> เมื่อกี้ราฟาเอล่าใช้ไม่ได้ เนี่ยฉลางใช้ไม่ได้กับคาจา เป็นฮีโร่เดียวที่ ใช้ฉลางไม่ได้ มาดิ มาดิโอ้ยหลายตัวหลายตัว ใจเย็นครับใจเย็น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  แต่ ulti มันสั้นมากเลยนะโอ้มีตัวมามาดิ ตายเรียบร้อย ulti มันสั้นมากเลยนะระยะในการจับ โฟเวสโดนนะ โฟเวสแก้ทาง เบเนต้าได้ดีเหมือนกัน ส่วนผมเอาคาจามาเนี่ยเพื่อจะจับเบเนต้าเลยจับตายเลยนะ สวย ได้เต่าด้วยสวย คาได้ด้วย เวทิก สวยเรียบร้อย3 kill อ้าวตาย <laughs> ตายโฟเวียส โดนป้อมยิงเอ้ยมีตัวมา จะเอาไหมจะเอาไหม <laughs> หนี ถ้าผมใช้ ulti จับเมื่อกี้เนี่ย มันก็หลุดได้เหมือนกันเพราะว่า ฝั่งเราไม่มี damage นะ ฆ่าเขาไม่ได้หรอก ulti แม่งเลย สวย เวลาจะใช้ ulti เนี่ยเราต้องดูด้วยฝั่งเราว่ามีตัว damage อยู่กับเราหรือเปล่า ถ้าไม่มีตัว damage เนี่ยเหมือนเสียดาย ulti ใช้ ulti ไปเปล่าๆไปแล้วครับ โอ้ฆ่าได้ด้วย โอ้ไม่ถึงว่ะ มาดิมาดิ มีตามมา มีใต้ตรงนี้โอเค ผมเอาโรมล่องหนมานะ แต่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่โรมล่องหนเนี่ย โรมหายตัวไม่ค่อยชอบอ่ะผมชอบโรมกระตุ้นมากกว่า โรมสีแดงโรมกระตุ้นเลสลี่โดนครับ มาเด้ มาโอ้ลิกเกอร์เอาฉลางตายเรียบร้อย <laughs> มีตัวมาโอ้หลายตัว มาเด้ โดนทั้งตัวไหม โอ้ยกระตุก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 พักก่อน ไปแล้วโอเวียต เรียบร้อยสวย เฮ้ยเกือบตาย ไปแล้วโอเวียตโอ้ย ไม่ถึงกลับบ้านเอา เลสลี่โดนว่ะ ทันไหม สวย สวย ไปแล้วโอ้โหไปแล้ว ลานเล่นดีด้วยลาน กับเองเจล่ามากันสองคน ฟิลิปปินส์ มี buff ตรงนี้ ได้นะ โอ้กระตุก ดึง ตายครับเรียบร้อยนี่ไง ผมเอาคาจาก็เพราะนี้เหตุนี้แหละ เอามาจับเบเนเดต้า ulti ของผมมีไว้เพื่อจับเบเนต้าตัวเดียว <laughs> ส่วนนักยิงเบติกนะให้ลานจัดการดีกว่าให้เลสลี่ลานจัดการไปแล้วครับลาน สวยได้ด้วย ผิวจัด อ้าวเลสลี่ตาย โอ้โหแล้วเอาไอ้จะลากสิงทำไมวะ สิงผิดคนหรือเปล่า โอ้โหตายโอ้โห ถอยถอยถอย มาดิอันติมาแล้วมาดิมา <laughs> หายว่ะ เขาหายโอ้ยกระตุกกระตุกกระตุก โอ้ยเบเนต้า มาดิเอาตาย โอ้โหแรงใช่ไหม โอ้ยชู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  มันแอบอยู่ในป่าเนี่ย เนี่ย โหหลายตัว ฝั่งนี้ก็มี พวกนี้มันเล่นแอบอยู่ในป่าแล้ว เจออีกครั้งเลย โอ้โหเพียบเลย ว่าแล้ว เนี่ยมันเล่นอย่างนี้ มันต้องเล่นแอบอยู่ในป่าแล้วล่ะไปแล้วครับใครวะ มาดิ สักตัวหนึ่ง ไปแล้วครับโซเวียต โอ้ยโดนเลย โรมหายตัวมันใช้ยังไงวะ กดไปแล้วไม่เห็นมีอะไรเลยเอาชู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  ชูชู ชูครับชูอิมพูนิตี้สายดันป้อม อิมพูนิตี้กัมพูชา ชูสายดันป้อม โอ้โห นี่คาจาแทงไม่มี damage เลยตี minion ตัวเองจะตาย ต้องให้ป้อมช่วยยิง ถ้าสาย damage นะคาจาสาย damage เนี่ยเคลียร์เลนแป๊บเดียวผมว่า นี่สายแทงเคลียร์เลนโคตรนาน โดน minion ยิงจะตายโดน creep ยิงจะตาย ล้านว่ะโดนเตะแล้ว ทันไหม โอ้ทัน เอาโดนเตะ มาดิ มาดิไปไหนล่ะมานี่ เรียบร้อย หลอดเลยไหม หลอดเลยดีกว่า ชู skill 2หลบไม่ได้นะ หลบ ulti ของคาจาไม่ได้ แต่เสียดายคาจาที่ skill ulti มันสั้นมากเลยระยะห่างมันสั้นมากเลยนะ ถ้ากว้างกว่านี้เนี่ยโอ้โหโหดแน่นอนครับสวยเราได้ ผมออกเนี่ย cooldown ulti ด้วย เราจะเป็นกึ่งแท้งนะ ไม่งั้น ulti ช้ามากเลย ulti cooldown นานด้วย และก็ระยะก็สั้นด้วยโอ้โห ถ้าระยะกว้างกว่านี้เนี่ยโอ้โห โหดแน่นอนคาจา เราต้อง save นักยิงครับเพราะว่าเลสซี่สำคัญมากท้ายเกม เลสซี่สำคัญมากนักยิงสำคัญนะ มาดิ ฉลางไปแล้วโอ้ยมีตัวมา โอ้ยดู โดนฟาซ่ายิง ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นนะสกอร์สวยเราก็ไม่อยากตายแล้ว 3 1 12 ช่วยไป 12นะ แต่ว่าแองเจล่าช่วยเยอะกว่า มันสิง <laughs> มาดิมาแล้ว เรียบร้อยครับ มาดิ นี่ combo ของคาจา flicker ulti ศัตรูไม่ทันตั้งตัวแน่นอน อยู่ๆก็โผล่มาแล้วก็ ulti หนีไม่ได้หนีไม่ทันแน่นอนครับ <laughs> combo ของคาจาเจอกับเบเนเดต้าครับ